สวัสดีครับทุกท่านครับ ทุกท่านจำการทดลอง ที่ผมฉีดเมล็ด ฉีด ทดลองเพาะเมล็ดได้หรือเปล่า วันนี้ผมจะมาเปิดให้พี่น้องดูนะครับว่าที่เราเพาะ เมล็ดวันนั้นนะมันจะเป็นยังไงนะครับ ผ่านมาได้ประมาณ 5 วันนะครับ โอเคเรามาดูกันครับ อันนี้คือกล่องของเราที่ผม ได้ทำการ ฉีดน้ำฟ็อกซี่ทำการทดลองในกระดาษทิชชู่ไว้นะครับ มาดูกันว่า 5 วันเขาเป็นยังไงนะครับ โอ้โห นี่คือ การทดลอง 5 วันนะครับ นี่กระดาษทิชชู่2แผ่นที่ผม วางทับไว้ เป็นยังไง โอ้นี่พี่น้องครับ พี่น้องครับ อ๋อนี่เขาแทะออกมาแล้วครับ จากเมล็ดนี้เห็นชัดที่สุดนะครับนี่ เห็นนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยน การ โฟกัสใหม่ก่อน นี่คือการ ทดลองที่เราทำวันนั้นนะครับ เนี่ยครับ เขาจะมีการ แทะออกมาขาวๆนะครับ นี่ครับ ถ้าผมเอาไว้อีกเขาก็จะเกิดขึ้นมานะครับแต่ว่าผมมีแปลง ที่ผมอยากจะเอาลงดินเลยผมก็เลย เปิดก่อนกำหนดนะครับเปิดก่อนที่เขาจะ เต็มที่นะครับ เนี่ยครับ การทดลองของเรา 5 วันจะออกมาประมาณนี้นะครับ ผมเปิดฝั่งนี้ด้วยก่อน ฝั่งนี้เป็นยังไง อ๋อนี่ฝั่งนี้ก็ เมล็ดนี้ก็สวยครับนี่ กำลังจะเกิดครับกำลังจะออกมา โอเค นี่คือการทดลองวันนั้นนะครับ ผลจะออกมาอย่างนี้เลยนะครับว่า 5 วันเขาก็ยังจะ ยังไม่เห็นชัดเจนนะครับว่าจะมี ส่วนที่งอกออกมาเป็นรากนะครับก็ยังไม่มานะสรุปยังไม่มา แต่มีแนวโน้มที่จะมาในอีกวันสองวันนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการปลูกนะครับ ผมได้เตรียมดินไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนึงนะครับว่าแปลงนี้ก็คือแปลงที่เราเอาเมล็ดพันธุ์ จากการเพาะเมล็ดเรามาปลูกนะครับโอเค เดี๋ยวดูกันติดตามตอนต่อไปนะครับ แปลงนี้จะเป็นยังไงโอเคครับ ชอบกดไลค์กดติดตามเบนซ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับเจอกันใหม่นะครับ